ลักษณะลายมือที่มีดวงร่ำรวยจากการค้าขาย หรือว่าติดต่อเจรจาเป็นคนประสานงานคนกลางได้ดีแล้วสำเร็จมากๆนะคะ ได้เงินดีจากทางนี้ คือคนที่มีเส้นพุธโดดเด่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวานะคะ ถ้าใครมีเส้นแบบนี้ถือว่ามีต้นทุนที่ดีนะคะแล้วยิ่งมีเส้นตั้งขึ้นจากเนินคันสูง หรือว่าเส้นขึ้นจากเส้นพุธไปหาเนินอาทิตย์นะคะ จะยิ่งเป็นทางมาของรายได้ที่ง่ายขึ้นแล้วก็ได้มามากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้เกิดในลัคนาราศีพฤษภมีดาวศุกร์เป็นดาวตนุรักษ์อยู่ในภพวินาศนะคะ จะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะคะ มีความสนใจเกี่ยวกับด้านความสวยความงามนะคะแล้วก็เป็นคนที่ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศแน่นอนดาวอาทิตย์กุมลักษ์แล้วก็ราหูเล็งลักษ์นะคะ ปัจจุบันเจ้าชะตาทำงานเกี่ยวกับราชการนะคะ แต่ว่าไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของงานราชการมากนักนะคะ คือเป็นดวงที่เหมาะกับการค้าขายมากกว่าเพราะมีดาวพุธที่โดดเด่นมากนะคะ ก็คือเป็นดาวการเงินที่ได้เกษตราธิบดีนะคะ ดวงจะเหมาะกับการค้าขายแน่นอนแล้วด้วยความสนใจของเจ้าชะตาดวงนี้ด้วยอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสสำเร็จในด้านนี้ได้สำหรับใครที่อยากรู้ว่าดวงเราควรทำอะไรถึงจะประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ ทักสอบถามคิวได้ที่ ID @วิลาโหราได้เลยนะคะแม่หมอไลฟ์ทุกวันตอน 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ เข้ามาพูดคุยกันในหน้าไลฟ์ได้นะคะ